หลายกูก็บ่เงิดขา
มึงเงินหยัง
กูเงิดซุมาปูสาดไปตะบายสองพุ่นแมว
เอามีอยู่ติ
บ่มีอะไรกูมานั่งเบิ่งข่าวบนในแห่งตะพื้นปูนบัดเนี่ยเอา
โอ้ข่อยเห็นอยู่ผู้หนึงข่อยเห็นคลิปอยู่
สมนางอยู่บัดเนี่ยบ่แม่นลวกบ่แล้วติทางล่างนั่น มันถ้ากูนั่งแต่งหน้าอยู่ทางไหนจะไปหีกูลวกบ่แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ไปทั่วไหล
อ้าวเว้านะมันก็ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนก็สิพ่ออยู่อยู่ตี
อย่าเบาเรื่องแต่ไรหลวงปู่นางเมืองอยู่นั่นเห็นบ่
อ้าขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาแน่ผู้ให้หลายอ่ะ
เป้าให้เปิ้นปานเจ้าของผู้งาม หลายคักอีหลีคนแม่ตรง
ก็หลาย
แง่กันมาซุปทั้งนอกเขาบ่ได้กับ
มึงหูจักบ่
ไม่หยัง
พี่น้องมาหลายๆเขาเจะมาถาเบิ่งหยังนี่
กระถาเบิ่งเอ้าตัวน้อง
บ่แมน
ไม่หยังสัก
เขาเจะมาถาเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยเลยนี่
เอามีอยู่ติ
มีตัวเนาะ
ใส่ละแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยอยู่ใส่ขอเสียงเลยจ้า
นั่นเสียกูบ่บัดเนี่ย
อยู่ใส่น้องเพชรน้องพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
โอ้ยอีผีกระสือเอ้ย มึงกับกูนบ่แม่นเพชรกับพลอย
เป็นหยังสนะ
ปอบกับเป็ดอีห่า ดีอกดีใจพี่น้องตั้งใจมาเบิ่งเฮา
อืม
เฝ้ามาปูสาดแต่เวียงแต่เว้นบ่เป็นหยังได้เพิ่นยานบ่มีหมองนั่ง
อือ
เห็นบ่อีเมนั่งข้างหน้านี่เห็นหมอลำซัดซัดก็นี่ตรงจุ่มนี่
ชัดบ่แม่ชัดบ่
มึงคืนมาซุ่มนางอยู่ทางไหนเห็นมาล่ำสัตว์อยู่ติ
เอาไปหยังก็ว่า
มึงเห็นว่าแงนข้อเทเลอยู่ เป็นตั้งใจเกินร้อยซุ่มนางทางหนามือเศร้ากินยากระจายเส้นไปได้นี่
ไปหยังเพิ่นคือสิได้กินน่ะ
ปวดเอ็นข้อดิ
เออปวดเอ็นก็บ่เป็นหยังดอกได้เห็นสิ่งที่เฮารัก
เออเอาไม่ไงน่ะมันนอนตะเวนแต่สู
ปลุกเล่าทำไมแม่
อันไม่ไงนี่บ่ได้ว่าได้ไม่ไงมันปิ้นหอดาใส่เฮาเนี่ยนั่นแหละ คุยกันสิบ่ม่วนบ่ซื่นบ่หาวจักสิเล่นมาหยังก็บ่นอนอยู่เฮียนพุ่น
มันไปยังไงหนีเท่ากับสองมาท่านเนี่ยเบิดติคือจังไหน คือน้ำหนีเท่ากับสองคือหนีเลขวันถอนนั้นเป็นยังไงวันถอน
โอ้ยก็สิคิดว่าแปดแปดก็จะพอได้สิถือเนาะ
บ่ต้องคิดยากดอกคันคิดน้ำมือนี่คันคิดน้ำมีนี่ส่งรหัสใต้ฝาของ เอ็ม ร้อยห้าสิบได้เลยครับว่า
เฮ็ดจะได้จักสิได้
เอา add ไลน์ไปที่ เอส เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ส่งรหัสใต้ฝายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
โอ้พี่น้องเวลากินเอ็มร้อยห้าสิบฝาทุกฝามีค่าพี่น้องอย่าถิ่มเด้อ add ไลน์ไปเป็นเพื่อนของเอ็มร้อยห้าสิบแล้วส่งรหัสใต้ฝาไปผู้โชคดีอาจจะเป็นอีพออีเมผู้นั้นอยู่ไหน
มือละหนึ่งหมื่นบาท มือเลขออกเขาเจ้าแกะหนึ่งแสนบาทได้ดิ
กูส่งมานี่แปดร้อยฝาแล้วก็ท่านสื่อซื้อกูอยู่
มาเปิดตัวกูจะมาเปิดตัวศิลปินท่านต่อไปกว่ามาเปิดตัวนักร้องได้นี่
เปิดโตให้แน่มือนี่งานบักไงเบิกโต เปิดโตพอออยคอยแน่
ผู้ใดล่ะพอ
หัวแอนนี่
โอ้
เปิด
กลัวมันผู้อึดอัด แม่พี่
เออ เสียงมันคือเลยนะ
ก็อยากเบียร์เด้
โอ้ย
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจ
เอ้าเอ้า
ให้เสียงภาษาไทย
แก้แก้
เอ้า
ไม่อย่าง
เปิดตัวนักร้อง มาเป็นนางผีภาพยนตร์นิสันดาน
แจ็คเลยเขาเฮ็ดดนตรีคือหนังผีเนาะ
มึงเห็นว่าพี่น้องนั่งอยู่หลายๆเปิดเปิดแบบพี่น้องให้พี่น้องได้ห่าวได้หันเข้าได้ เต้นสักยงโดงเดงใส่น้ำบดเปียง
ตี
เออ
กับว่าจังสั่นนอ เอาไม่ก็ได้ตัว ยิ่งใหญ่อลังการ
เอ้า
หมอลำใจเกินร้อย โอ้ยโอ้ย อีกระเทยหัวโหลกเอ้ย มึงเป็นแม่มันหยังเดี๋ยวเนี่ย
กูห่าวกูหันเด้
มาหาวคาขาวแน่อุบาทอุปโลถึงอีฮะเจ้าน้อยฝนตกห้ามมึงจะได้เช่าหาวเด้
กูห่าว
วายบ่ตกดอก
จักเราเอาพอดี เป็นตะเหลียบ่ซอยกันครับมาหากินแม่โต
ซอยแบบไรอีกวัน
เป็นแอคโคให้มัน
แน่ผัดไว้
ใจแกลอยมีเอฟเฟกต์แก้ตรงจะต้องเป็นเอ็กโคเด้
เออ ยิ่งใหญ่อลังการ
การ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 
หมอลำใจเกินร้อย
ลอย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 
พี่น้องจะได้พบกับ
กลับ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 
เสียงหยัง
แอคโคเด้
โอ้ยกลัวมันกับแก่ห้องนี่ฮามึง ตั้งใจก็นั่นแน่
ตั้งใจยุจ้าพี่
ยิ่งใหญ่อลังการ
การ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 
หมอลำใจเกินร้อย
ลอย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 
หางเครื่องล้นเวที
ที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 
กระเทยไม่มี
มีมีมี
บ่มี
มี
มีแต่ผู้หญิงแท้ใช่แท้ของใจแกลอยน่ะ
ก็มีแมวติดรถบ้านหาขั้นแกตะแนวเดียว มีที่ยังสั่นซ้ำสั่งเมื่อเห็นสร้างสองตัวไม่แห่ว่าขังเว้นบ่
เป็นหยัง
สร้าง
ตัวซ้ำนั่นเลยบอกสัตว์น่ะ
เออ
อันไหนบ่เป็นตาเว้าขายหน้าขายตาก็บ่ต้องเว้า
มันก็จะพากูบอกตัวละ
พี่น้องพร้อมหรือยัง
ยัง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 
เฮ้ยจังไรจังว่าเพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นมาปูสาตั้งแต่หมอลำท่านได้ตั้งห้านพุ่นน่ะ
โอ้ยหนอ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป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 
พี่น้องจะได้พบกับ
กลับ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 
หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน
งาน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 
พระเอกหนุ่มผู้เสียงดี
ดีดีดี
พระเอกหนุ่มผู้รูปหล่อ
รอรอ
พระเอกหนุ่มผู้ใจดี
ดีดีดี
เบิกเงินก็ไม่ยาก
ยากยากยาก
ยากมองใดเงินเด็กน้อยสิออกมือแรงนี่ได้นี่เงินมันเจ้าท่านได้ออกอยู่ติ
อีสันดานนี่โอตภากูหาหมองตาย
ก็ออกแต่เด็กน้อยเนาะซุ่มผู้เฒ่า
พูดแม่พากูว่าอ้อมไปพันโคกสีไปพูดแม่หอดสอดย่างตลาดไปพูดแม่
ซุ่มผู้เฒ่ามันบอกจักเทียนี่ละจักสิวางไหนเนาะ
เจ้าไต
หมอลำใจเกินร้อย
ลอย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 
อยู่ดีกินดี
ดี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 
โครงไก่ไม่มี
มี
ข้องไก่จังไหนมือนี่ลาบได้ดิมือนี่ลาบหมูได้ดิ
ลาบนั่นละบดโค้งไก่มาลาบซุ่มมันถูกกิน
เจ้ากะเว้าคักเนาะ
อันว่าลาบหมูลาบหมูหัวมันบดบ่แหลกก็เลยว่ามีหัวตาใคร
เมื่อนี่บักม่วงกะร้อยโลบ่ได้อยู่นั่นน่ะกอง
ร้อยโลเขาไม่ได้ซื้อเพราะบาทหรอกลักเอาอยู่สวนเขาณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไปไปไป
ขอเชิญทุกท่านพบกับ
กลับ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 
พระเอกหนุ่มผู้ไม่มีหมอย
ว้าย คือว่าจังสั้น
อีผีควรทองมึง
นั่นแหละ
บ้านใดบ่มีหมอยพากูไปร่นเอาเลขดู
โอ้ยแต่มึงยังบ่มีผมเดี๋ยวอีหามึงเอ้ย จะไปสงสัย
บ่รู้
ไปไปบ่คือดอกข่อยว่า
เออไป
เออ ก็จะไปเอาเลขเอามาเผื่อข่อยน้ำในทางข่อยได้จักสามตัวแน่
บอสิพระอีตรงไปรักบักม่วงอยู่สวน
พี่น้องมอนซื้อน้ำกันคำเข้มในอยู่น้ำกันสอดแจกกับมาลำใจกันลอยด้วยความรัก